ไม้ด่างเนี่ยทำไมถึงแพงอะพี่ อันเนี้ย15,000เกิดมันยิ่งสูงยิ่งสูงขึ้นไปอย่างเงี้ย ราคามันก็จะขึ้นอีก
ใบละ4,000ก็จะมีใบละหมื่นก็มี
3 ใบ 300,000ใบละแสนหรือเปล่าคะเนี่ย
ใบละแสนเลยครับตัวนี้ใบละแสน
สมมุติว่าเป็นต้นต้นเดียวกันเลยเนี่ย แต่ว่าลาย marking บนใบไม้เนี่ยไม่เหมือนกัน ราคาจะแตกต่างกันไหมคะพี่แขก
ไม่คิดว่าจะขายได้ แต่กลับขายได้เงินเป็นแสนนะ
เดี๋ยวกล้วยจะเอากลับไปเลี้ยงแล้วเรามาดูกันนะคะ ว่าจะรอดหรือไม่รอดค่ะ สวัสดีค่ะ อาทิตย์นี้ไม่ได้พามากินนะคะ แต่วันนี้เราอยู่ที่หม่องนี่คาเฟ่สาขาริมหนองประจักษ์ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปสำหรับคนรักไม้ด่างโดยเฉพาะเลย วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเดินดูไม้ด่างที่หม่องนี่ออนซอนอุดรไม้ด่างค่ะ
หลงรักไม้ด่างหรือจะหลงรักชานมไข่มุก หลงรักกาแฟก็มาที่นี่เลย mongni cafe แต่ถ้าอยากเปลี่ยนตัวเองใหม่สวยมีเสน่ห์ทันใจก็แวะมาที่นี่ก่อน อุดรศัลยกรรมโดยแพทย์หญิงพรทิพย์ปรึกษากับคุณหมอได้โดยตรง ไม่ต้องจ่ายมัดจำก่อน อยากทำอะไรแวะมาปรึกษาคุณหมอดูนะ
เดินเข้ามาในหม่องนี่คาเฟ่นะคะ ทางซ้ายมือตรงนี้นะคะ ก็ยังคงขายเครื่องดื่มเหมือนเดิมค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยงานไม้ด่างเนี่ยกุ้ยต้องบอกทุกคนก่อนนะคะ ว่าไม่ได้จัดทุกวันแล้วก็ไม่ได้มีทุกอาทิตย์ค่ะ ซึ่งงานไม้ด่างนะคะ จะจัดทุกเสาร์อาทิตย์เว้นเสาร์อาทิตย์ค่ะ ค่ะและในโซนฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นในโซนไม้ด่างของ mongni de plant ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ นอกจากจะมีโซนไม้ด่างของทางหม่องนี่เองแล้วเนี่ยทั้งในโซนข้างในแล้วก็โซนข้างนอกนะคะ ก็จะเปิดโอกาสให้ทางร้านค้านะคะ สามารถที่จะเอาไม้ด่างนะคะ มาจัดวางจำหน่ายได้อีกด้วยค่ะ โดยมีค่าบริการนะคะ ครั้งละ 200 บาทค่ะ หรือถ้าหากว่าบ้านใครนะคะ มีไม้ด่างหรือว่าอยากจะมาแลกเปลี่ยนไม้ด่างกันนะคะ ก็สามารถมาที่งานนี้ได้เลยค่ะ แต่กล้วยเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องไม้ด่างเลยค่ะแล้วกล้วยก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลาย ๆ คนนะคะ ก็อยากจะรู้แล้วก็มีคำถามเกี่ยวกับไม้ด่างเยอะเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าไล่ฟีดเพื่อนๆดูใน Facebook นะคะ ก็จะเห็นหลาย ๆ คนนะคะ เริ่มนิยมหันมาเลี้ยงไม้ด่างกันแล้วค่ะ นี่อยากจะให้เพื่อนๆดูนะคะ อย่างต้นนี้เลยค่ะ ต้นนี้นะคะ กวักพระพรหม650 กับอีกต้นหนึ่งเนี่ยเตี้ยกว่าอีกนะคะ แต่ต้นนี้เนี่ยขายอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะกุ้ยก็อยากรู้มากๆเลยค่ะว่า ต้นไม้ไม้ด่างเนี่ยเขาดูกันยังไง ถูกแพงกันยังไง เดี๋ยวเราไปถามเจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่แขกค่ะ ซึ่งพี่แขกนะคะ เป็นทางเจ้าของ mongni cafe แล้วก็ mongni de plant ค่ะ ให้พี่แขกเล่ากันนิดนึงก่อนดีกว่าค่ะ mongni de plant เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Mongni Cafe กับ Mongni De Plant ก็ใช้ชื่อหม่องนี่เหมือนกันนะครับ ช่วงนั้นเราไม่มีอะไรทำ ก็ หาอะไรทำบางคนก็เขาเรียกว่างานอดิเรกเนาะพอมีความชอบเราก็สะสมมาเรื่อยๆ ก็ไม่ได้มาขายนะครับ ตอนนั้นก็เลี้ยงไว้ที่บ้าน
ค่ะ
เราก็เริ่มทำกลุ่มขึ้นมา แล้วก็เริ่มซื้อขายกันในกลุ่มกันก่อน มันมีความแปลกแล้วก็มีความหายากครับผมก็เลยเริ่มทำธุรกิจนี้ขึ้นมา ควบคู่กันไปกับร้านกาแฟ สาขาหนองประจักษ์เนี่ยครับ
ก่อนอื่นเลยต้องบอกพี่แขกกันค่ะ เรื่องไม้ด่างเนี่ยกล้วยไม่มีความรู้เลยค่ะ ไม้ด่างเนี่ยทำไมถึงแพงอะพี่
มันเป็น demand กับ supply ก็คือความต้องการปริมาณมันน้อย แล้วก็ การดูแลรักษาก็ค่อนข้างยาก เพราะว่าไม้ผิดปกติ อย่างเช่นใบขาวอย่างเงี้ยนะครับ ปกติไม้ก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ พอผิดปกติปุ๊บมันก็มีความแปลก พอมีความแปลกก็มีน้อย มีน้อยดูแลยากอีก คนซื้อไปเขาไม่ออกมาขายในท้องตลาดอีก เขาเอาไปเลี้ยงก่อน แล้วก็มีปริมาณน้อย นะครับทำให้ของหายากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ไม้ด่างเนี่ยเล่นทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่เล่นเฉพาะประเทศไทยประเทศเดียว ทำให้มีความน้อยหายากอัพขึ้นมาเป็นราคาแพงนะครับผม
วิธีดูไม้ด่างล่ะคะ เราดูจากอะไรว่ามันจะแพงหรือว่ามันควรจะราคาประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
ตัวไม้ด่างเนี่ยมันก็มีหลายสายพันธุ์ ตัวราคากับสายพันธุ์เนี่ยมันจะบอกถึงราคาแล้วก็ความแพง การเล่นกันในสดคนกลุ่มมากที่เขาหากันมาก อันนี้ก็คือเงินไหลมาด่างเหลืองนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้นะครับ
ไหลเหลืองนะคะ ตัวนี้ไหลเหลือง
ไหลเหลืองคือชื่อเต็มเขาจะเป็นเงินไหลมาด่างเหลือง
อ๋อ
ซิงโกเนียมนะครับ ตระกูลเงินไหลมาที่บ้านเราเรียกเงินไหลมาเนี่ยนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีราคาใบละ 4,000
ถ้าผมเด็ดไปใบหนึ่งปุ๊บราคาหายเลยอย่างนี้ไหมครับ
หายเลยครับ
หายเลยแล้ว
อย่างเช่นความสมบูรณ์ของใบด้วยก็จะทำให้ราคาตกไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อประมาณ16,000แต่ว่าเนื่องจากใบมันแหว่งก็เลยเหลือ15,000อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ประมาณนี้ ใช่ใช่ใช่ครับ ประมาณนั้น มันไม่ได้ขยายพันธุ์เร็วเพราะว่ากว่าใบนี้จะออกใช้เวลาในการออกเดือนหนึ่งหรือเดือนครึ่ง
อือฮึ อืม
บางชนิด 2 เดือนต่อใบ
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ก็คือเดือนละ2 ใบทำให้ไม้ด่างเนี่ยมีมูลค่าสูงขึ้น
อย่างตอนนี้เราเห็นต้นเล็กๆอย่างนี้ค่ะต้นนี้นี่มีโอกาสที่จะ สูงใหญ่ได้ประมาณขนาดไหนได้คะ
ลักษณะของต้นก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ เอามาปักชำแล้วก็ขยายพันธุ์ได้
อันเนี้ย15,000เกิดมันยิ่งสูงยิ่งสูงขึ้นไปอย่างเงี้ยราคามันก็จะขึ้นอีก
ใช่เขานับใบขายเลยครับ
เขานับใบขายเลยใช่ไหมอย่างที่บอกเมื่อกี้ใบละ4,000
ใช่แล้วครับนับใบขายเลย ใบละ 4,000 ก็จะมีใบละหมื่นก็มี ใบละแสนก็มีในงานก็มีใบละแสนให้ดู ตัวนี้ก็เรียกก้านส้ม
ตัวนี้นะคะราคาเนี่ยอยู่ที่ 300,000ค่ะ
300,000 ครับผม
3ใบ300,000ใบละแสนหรือเปล่าคะเนี่ย
ใบละแสนเลยครับ ตัวนี้ใบละแสน
เด็ด ลับบ้านสักใบหนึ่งได้ไหมแล้วไปปักที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ดูมันคืองานศิลปะ สวยไหมครับมันคืองานศิลปะเลยนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้จะเป็นฟิโลเดนดอนเบเลติเอนะครับก็คือฟิโลก้านส้มนั่นเองนะครับ สายพันธุ์ตัวนี้มันมาจากทางทวีปอเมริกาใต้นะครับก็คือพวกป่าอเมซอนอะไรอย่างเงี้ยครับป่าดิบต่างๆตัวนี้ธรรมดาก็หลักพันหลักหมื่นอะไรเงี้ยครับแต่พอมันกลายด่างขึ้นมามันมีน้อยนะครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อนี่คือกลายด่างใช่ไหมคะราคาก็เลยสูงขึ้น
ใช่ครับ ราคาก็เลยสูงขึ้น แล้ว มีการเล่นกันทั่วโลกถ้าเข้าไปดูใน eBay หรือว่าเข้าไปดูในตลาดของอเมริกาที่เขาหากันเนี่ยตัวนี้ก็ยังเป็นราคาโลกนะครับไม่ใช่ราคาประเทศไทยเลี้ยงต้นไม้เนี่ยมันไม่ได้มานั่งเฝ้าเลี้ยงตลอดเวลาเหมือนเราทำงานใช่ไหมครับเราสามารถตั้งให้มันอยู่ในชุดในอุณหภูมิที่เหมาะสมสภาพกายภาพที่เหมาะสมสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแล้วมันสามารถที่จะให้ใบต่อไปให้เรามีรายได้มากขึ้นได้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ สมมุติว่าเป็นต้นต้นเดียวกันเลยเนี่ยแต่ว่าลาย marking บนใบไม้เนี่ยไม่เหมือนกันราคาจะแตกต่างกันไหมคะพี่แขก
ราคาแตกต่างกันนะครับอย่างเช่นไม้ด่างบางต้นเนี่ยมันให้ใบที่สวยงามเขาดูความสวยงามเป็นหลักยกตัวอย่างเช่นไม้ด่างตระกูลเดียวกันนะครับปกติพันธุ์นี้อยู่ตามศูนย์ราชการทั่วไปอยู่ตามโรงพยาบาลเรียกว่า Bourbon Mark หรือว่า Burle Marx หรือฟิโลใบด่าง
ค่ะ
แต่มันจะมีบางลวดลายที่มีราคานะครับเช่นใบฮาร์ปครึ่งหนึ่งเขียวครึ่งหนึ่ง
ขาวอ๋อคุณอาฮะค่ะ
ด่าง ครึ่งหนึ่งเขียวครึ่งหนึ่งขาวอะไรเงี้ย แล้วก็บางอันเราเลี้ยงไปมันหลุดเขียว ยีนของไม้ด่างเนี่ยมันจะปรับสภาพตามธรรมชาติก็คือมันจะพยายามที่จะกลับมาเป็นสีเขียว
อ๋อค่ะ
นะครับ มันจะสู้กับตัวธรรมชาติบางทีเลี้ยงไปเลี้ยงไปใบเขียวเราก็ต้องตัดเล็มใบเขียวทิ้งนะครับเพื่อที่จะให้ใบด่างมันกลับมาเหมือนเดิม
อยากจะให้พี่แขกแนะนำมือใหม่หน่อยค่ะสมมุติว่าวันนี้กล้วยอยากจะเริ่มเลี้ยงไม้ด่างเนี่ยกล้วยควรจะเริ่มจากไหนดีคะพี่แขก
ครับ เริ่มจากซื้อร้านผมเลยครับ <laughs> ถ้าเราเริ่มมาจากเริ่มจากความชอบก่อน
อ่าฮะ
แล้วก็มาเข้ากรุ๊ปแล้วก็ศึกษาดูว่าเราชอบไหมธุรกิจในการต้นไม้
ชอบอ่าฮะ ชอบไม้ทรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
บางคน ใช่ครับเราชอบเลี้ยงต้นไม้ไหมเราชอบ
ค่ะ
สีสันของต้นไม้ต้นไหนแล้วเราสามารถที่จะจับต้องต้นไม้ต้นไหนได้นะครับอย่างเช่นบางคนเลี้ยงไม้เนี่ยเริ่มจากหลักพันก่อน เราซื้อไปวันนี้อาทิตย์หน้าใบใหม่มันออกมาเราขยายพันธุ์ได้นะครับถึงเดือนหนึ่งมันจะราคาอาจจะเท่าหนึ่งที่เราซื้อมาก็เป็นไปได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับถามว่าต้นไม้ วันนี้ผมก็จะมีตัวแนะนำที่สำหรับมือใหม่นะครับที่อยากจะเริ่มต้น
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงง่ายมา
ค่ะ
2-3 ตัวนะครับก็คืออย่างเช่นตัว Bourbon Mark ชุดนี้นะครับ
อ่ะกระถางนี้นะคะก็ราคาอยู่ที่6,000 บาทค่ะ
6,000เนี่ย เราสามารถไปแยกขายได้แล้วก็เอาสามารถที่ไปตั้งแล้วให้มันโตขึ้นมา 6,000 ก็จะกลายเป็น 10,000 บาทภายใน2เดือนการันตีได้เลยนะครับภายใน2เดือน
ขึ้นมาเป็นสองเท่าเลยนะ
ต้นนี้คือกวักมรกตด่าง
อ๋ออ่าฮะ
กวักมรกตทั่วไปเนี่ยหลักร้อยนะครับ
ค่ะ
พอใบด่างขึ้นมาเนี่ย ต้นนี้คนไทยจะสนิทกับต้นนี้มากเพราะว่ามันชื่อมงคลเป็นไม้มงคลของคนไทยตั้งแต่อดีตอยู่แล้วนะครับ ต้นนี้ก็จะมีราคาใบละประมาณ 500 บาทถึง 1,000 บาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้นนี้ก็จะราคาอยู่ที่ 8,000 บาทต่อต้น
อ๋ออยู่ตรงนู้นนะคะเงินไหลมา
นะครับทางโน้น ขยายพันธุ์เร็วนะครับ
ตัวนี้อ่าฮะ
ใบนี้ ก็จะขึ้นมาเป็นอีกใบหนึ่งแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถที่จะอัพราคาของต้นนี้ตามเวลาที่เราเลี้ยงได้ ถ้าด่างขาวจะราคาไม่แพงเท่ากับด่างเหลือง
อ๋อค่ะ
ด่างขาวใบก็หลักร้อยอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะศึกษาด้วย ฟีดของ Facebook มาให้เราเห็นทุกวันว่าเขาเล่นกันอะไร แล้วกลุ่มนี้เขามีต้นไม้อะไรที่น่าสนใจ พอเราเลี้ยงมันปุ๊บ เราสามารถที่จะถ่ายโอนไปเป็นสินค้าของคนอื่น แล้วมีรายได้เข้ามากับเราแล้วเนี่ย เราก็จะมีความสุขที่ได้แบ่งปันนะครับ แล้วเราก็จะเก็บต้นแม่พันธุ์ไว้ สมมติว่าเรายกยอดต้นนี้ไป เราอาจจะเก็บต้นตั้งแม่ไว้ แล้วก็เอาไปขายใน พอมันเกิดขึ้นมา เราก็เอาไปขายให้กับคนอื่นๆได้อะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณพี่แขกมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะเรามาสัมภาษณ์ตัวแทนร้านค้าที่เอาไม้ด่างมาวางกันดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะพี่ตั้มค่ะ
ครับตอนนี้ชื่อตั้มนะครับวสันต์พิยกุลนะครับก็อยู่ร้านเวนาคาเฟ่นะครับก็ปกติก็ไม่ได้ขายไม้ด่างเป็นอาชีพหลักครับก็มาร่วมงานกับทางพี่แขกนะครับพอดีเห็นมีการจัดงานไม้ด่างเราก็เลยมาขอพี่แขกขอมีสักบูธสักพื้นที่หนึ่งอะไรนะครับมาจัดกิจกรรมในการขายไม้ด่างครับผม
แล้วอย่างนี้ปกติมีหน้าร้านไหมคะ
ปกติไม่มีครับปกติ
อ๋อไม่มีเหรอคะ
ทำงานประจำนะครับตอนนี้ปัจจุบันก็เป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะครับของ AIS นะครับก็
อ๋อ อ๋อค่ะ
มองเห็นไม้ด่างช่วงนั้น มันเป็นอะไรที่น่าสนใจเพราะว่าเราชอบปลูกต้นไม้ด้วยนะครับก็เลยว่าเฮ้ยลองมาสะสมไม้ด่างกันดูพอมาสะสมมาแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สร้างมูลค่าให้เราได้มากกว่าเขาเรียกว่าออมเงินในดิน
ค่ะ
ดีกว่าเอาเงินไปฝากธนาคารอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเพราะอย่างที่คุยกับพี่แขกมาเลยเมื่อกี้อย่างบางทีแค่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะออกใบมาอีกใบหนึ่งเนี่ยก็สร้างมูลค่าได้แล้วจริงไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ตอนแรกเราก็เฮ้ยมันจริงไหมมันขายได้จริงไหมก็เลยลองมาศึกษาลองมาสะสมดูเฮ้ยพอมันเกิดใบขึ้นมาเนี่ยมันก็สามารถที่จะตัดแล้วก็ขายได้สมมุติเราซื้อมา8,000
ค่ะ ค่ะ
มันเกิดใบขึ้นมาอีกใบหนึ่งเนี่ยมันก็สามารถเพิ่มมูลค่าของมันเพิ่มขึ้นได้อีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วอยากทราบว่ากระแสไม้ด่างในอุดรธานีเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่พี่ได้เข้ามาสัมผัส
ต้องยอมรับว่าตอนนี้คนเริ่มเข้ามาสนใจในเรื่องของการลงทุนด้วย
ค่ะ
การสะสมด้วยแล้วก็การทำเป็นงานอดิเรกด้วยมันทำให้ สามารถทำควบคู่กันได้กับงานประจำหรือว่าอยากจะทำเป็นอาชีพหนึ่งเลยก็ได้เพราะตอนนี้หลายๆคนก็หันออกมาไลฟ์สดขาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำเป็นดีกว่างานประจำอีกตอนนี้ครับ
พี่มาตั้งบูธที่ mongni cafe นี่กระแสเป็นยังไงบ้างคะ
วันแรกนะครับประมาณ2อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับวันแรกที่ขายได้เกือบแสน
โอ้
ครับผม
ขายได้เกือบแสน
ใช่ครับ
ต้นเดียวหรือกี่ต้นคะพี่
ตกใจก็ขายได้ ประมาณเกือบ10ต้น
โอ
ตอนแรกก็ตกใจ้เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะมาขายเราคิดแค่ว่ามารู้จักกันมาทำความรู้จักมาทำความ
ค่ะ ค่ะ
รู้จักกับคนขายลูกค้าเขาอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมีงานที่นี่เราก็เลยลองมาดูไม่คิดว่าจะขายได้แต่กลับขายได้เงินเป็นแสนนะ
โอ้โห
ครับ โตเร็วกว่าดอกเบี้ยอีกครับผม
สุดยอดจริงๆเลยบอกแล้วพี่บูมเดี๋ยววันนี้เราจะต้องเหมาพี่แขกกลับไปสัก10ต้นเลยพี่บูม
ครับ ครับ มันสามารถสร้างมูลค่าได้จริงๆครับเพราะว่าตอนแรกเราก็คิดจากว่าสะสมพอสะสมปุ๊บเฮ้ยมันขายได้พอขายได้ปุ๊บเราก็เริ่มทำการขยายพันธุ์เริ่มสะสมไม้นั้นไม้นี้เพิ่มขึ้นนะครับแต่ก่อนเนี้เป็นไม่มีเลยพวกเนี้ย
ค่ะ
พอเราไปเห็นเฮ้ยตรงนี้มันโตแล้วมันสามารถตัดขยาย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 ได้ก็เลยสะสมไอ้ตัวไอ้ไทคอนเพิ่มเติมขึ้นมาครับ
อ๋อ อ๋อตัวนี้เหรอคะที่พี่พูดถึง
ใช่ครับนี่ก็เรียกว่าไทคอนครับ
อ๋อตัวนี้นี่อย่างกระถางนี้นะคะราคาอยู่ที่ว่าเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 ครับครับแล้วแต่ไซส์มันนะครับเพราะว่าความแพงของมันก็คืออยู่ที่ลายของมันด้วย
อ๋อ ค่ะ พี่ตั้มช่วยเชิญชวนร้านค้าที่ยังไม่รู้ว่ามีงานนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าคนอุดรบางท่านยังไม่รู้ว่ามีงานการจัดกิจกรรมไม้ด่างที่ร้านหม่องนี่นะครับก็อยากให้ติดตามของเพจเราของหม่องนี่ได้เพราะว่าใช่ครับก็พี่แขกจะอัพข้อมูลตลอดว่าเอ้ยมีงานวันไหนกิจกรรมจัดกันวันไหนบ้างวันไหนถึงวันไหนมีร้านค้ากี่ร้านที่เข้ามาร่วมมันไม่ใช่มีแค่ไม้ด่างนะครับมันยังมีไม้อย่างอื่นอีกไม้ประดับไม้อะไรที่สามารถเอาไป
หม่องนี่เดอะแพนนะคะค่ะ
เสริมบารมีก็ได้เพราะตรงนี้เรื่องของความมงคลเท่านั้นเลยครับตรงร้านข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเรื่องของไม้มงคลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะขอบคุณพี่ตั้มมากๆเลยค่ะ ตกลงว่ากล้วยเอาต้นนี้ละค่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าอีพีด่างเหลืองค่ะเขาบอกว่าเลี้ยงง่ายค่ะสำหรับมือใหม่อย่างกล้วยเดี๋ยวกล้วยจะเอากลับไปเลี้ยงแล้วเรามาดูกันนะคะว่าจะรอดหรือไม่รอดค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับงานหม่องนี่ออนซอนอุดรไม้ด่างนะคะพามาให้เพื่อนๆได้เดินชมกันแล้วนะคะว่าในงานนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะเพื่อนๆที่สนใจอยากจะมา เอาไม้ด่างที่ตนเองมีนะคะมาวางในงานนี้เนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อลงทะเบียนได้เลยค่ะล่วงหน้านะคะในเพจ mongni de plant ค่ะและสำหรับคนที่อยากตามรอยกล้วยหรือว่ามาเดินดูไม้ด่างนะคะมาเลยที่หม่องนี่คาเฟ่เลยค่ะ สำหรับงานไม้ด่างนะคะจะจัดทุกเสาร์อาทิตย์เว้นเสาร์อาทิตย์ค่ะซึ่งเพื่อนๆสามารถติดตามได้จากเพจ mongni de plant เลยค่ะและสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมคลิปวิดีโอนะคะอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กล้วยในช่อง YouTube ด้วยนะคะและตอนนี้ก็ยังมี TikTok แล้วก็ Line Official ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันค่ะอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้เป็นเจ้าของไม้ด่างเรื่องนี้กล้วยให้กล้วยพามาที่ mongni de plant ค่ะ